แม่กูตายด้วยคนอ่ะ มึงว่ามีคุณธรรมเป็นแบบนี้เหรอวะ
ส่วนหนึ่งของชีวิตที่เหลือแล้วเนี่ยอยากทำอะไรที่
กลุ่มนักอนุรักษ์และศิลปินกว่า 30 คนร่วมวางดอกกุหลาบไว้อาลัยให้กับเรือนแถวไม้ริมคลองอัมพวา 6 ห้องสุดท้ายก่อนถูกนายทุนสั่งรื้อทิ้งเพื่อสร้างโรงแรมระดับ 5 ดาว ประชาคมคนรักแม่กลองจัดงานอัมพวาหายบริเวณวัดพญาญาติหรือวัดปากง่ามจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์ปกป้องชุมชนพร้อมเรียกร้องให้นายชูชัยชัยฤทธิเลิศเจ้าของโครงการชูชัยบุรีศรีอัมพวาเห็นถึงความสำคัญของเรือนแถวไม้ซึ่งมีอายุกว่า 100 ปีก่อนที่จะถูกรื้อทิ้งเพื่อขยายโรงแรมที่มีมูลค่ากว่า 500 ล้านบาท ด้านนางสุนีณรงค์ฤทธิ์อายุ 47 ปีและครอบครัวหนึ่งในผู้เช่าห้องแถวไม้ได้ร่วมยืนไว้อาลัยให้กับบ้านที่ครอบครัวเคยอาศัยมากว่า 50 ปี
เกิดขึ้นทุกที่ทุกๆจังหวัดแทบจะทั่วประเทศแล้ว แล้วถ้าความเจริญเข้ามา มันอาจจะเป็นแบบเนี้ย เราเลยไม่อยากให้มันเป็นแบบเนี้ย เราถึงให้เขาโจมตีแบบเนี้ยมันจะได้ไม่มี
ไล่คนถิ่นออกไปเอาคนข้างนอกเข้ามา
คือมันไม่ใช่อ่ะ
นอกจากนี้กลุ่มนักอนุรักษ์และศิลปินผู้มีชื่อเสียงได้ร่วมวาดภาพประวัติศาสตร์เรือนแถวไม้ริมคลองอัมพวาเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมเปิดวงเสวนาแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้คนไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของชุมชนวัฒนธรรมที่กำลังจะถูกกลืนหายไปกับทุนนิยม
ถ้าใครจะมาทำอะไรที่นี่เราไม่ห้าม เราไม่ใช่พวกหัวรุนแรง เรามีแต่ความรักทั้งนั้น
ขณะที่แกนนำประชาคมคนรักแม่กลองได้เผยถึงเหตุผลที่จัดงานนี้เพื่อให้คนในสังคมได้รับรู้ถึงปัญหาและช่วยกันปกป้องชุมชนท้องถิ่นของประเทศ
คิดว่าอัมพวาเป็นของคนมากมาย มีคนมากมายมาที่นี่ รักอัมพวา มีความสุขที่มาที่นี่มาเยือนที่นี่ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้ข่าว เราก็เลยเพียงแค่อยากจะบอกข่าวว่าเอ้ยมันมีบางส่วนของอัมพวาที่ถูกทำให้หายไปแล้วกลบด้วยสิ่งอื่นนะอะไรเงี้ย คนมากมายที่รู้สึกกับตรงนี้เขาก็มากัน แล้วก็พยายามแสดงพลังออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
นางภูมิรีสะคงชาวบ้านชุมชนอัมพวากล่าวว่าตนไม่เห็นด้วยกับการสร้างตึกสูงที่ขัดกับวัฒนธรรมดั้งเดิม
มันไม่กลมกลืนกันน่ะใช่ป่ะอย่างไอ้บ้านเราเป็นบ้านไทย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 แล้วอยู่ดีๆมีตึกมาโผล่ถ้าเป็นตึกเตี้ยๆมันก็โอเคว่าเป็นตึกแถวนี่มันไม่ใช่ตึกเตี้ยมันตึกสูง
ขณะที่นายธีรภาพโลหิตกุลช่างภาพและนักเขียนสารคดีชื่อดังได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าปัญหาอยู่ที่การสร้างโรงแรมซึ่งมีรูปลักษณ์ขัดแย้งกับวัฒนธรรมชุมชนตนจึงขอให้ทุกคนนำกรณีของอัมพวาไปเป็นอุทาหรณ์เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียเอกลักษณ์และวิถีชุมชนอีก ปองธรรมชื่นสมบัติถ่ายภาพพัชราพรบำรุงพืชรายงาน